วัดป่าดงตาล วัดป่าดงตาล
จุดจอดตรงไหนบ้างที่ถูกต้องนะครับรบกวนชื่อนะครับตามนี้ก็ได้ครับตามนี้ก็ได้นะครับผมเขียนชื่อนามสกุลนะครับ แล้วก็ สิ่งที่เราปรารถนาได้นะครับสิ่งที่เราปรารถนาอยากให้เกิดนะครับ เชิญเลยครับผม นะครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขียนได้เลยครับตำบลบ้านโพอำเภอเมืองสาวจังหวัดหนองคายนะครับสาธุสาธุสาธุครับ ถวายพระคุณเจ้าครับผม ครับผมอนุโมทนาบุญก็เขียนชื่อนามสกุลเนาะเขียนชื่อนามสกุล ของเราครับผม ครับ